ให้ทายว่าเก้าอี้เหล่านี้ผลิตจากวัสดุอะไร หลายคนต้องคิดว่าไม้แน่ ความจริงคือผลิตมาจากฝาขวดน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เลย วันนี้เราพามาองค์กร Precious Plastic ประเทศไทยครับ เป็นองค์กรที่เปลี่ยนขยะพลาสติกให้เป็นของใช้อีกหลากหลายชนิดมาก เรียกว่าตั้งแต่ของชิ้นเล็กๆยันเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วองค์กรนี้เขาร่วมกับชุมชนทั่วประเทศไทยเลย ผลิตของมาหลากหลายมาก มาดูกระบวนการกันนะครับ ที่นี่เขาเริ่มตั้งแต่มีจุดรับบริจาคฝาขวดน้ำของตัวเอง ใครอยากเอากล่องเนี้ยไปตั้งที่ร้านหรือที่ไหนเนี่ยติดต่อเขาได้เลย ฝาที่ได้เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาแยกสีแล้วก็บดเป็นชิ้นเล็กๆครับ ใครจะคิดว่าเศษพลาสติกเหล่านี้มันจะกลายเป็นของใช้แบบหลากหลายมาก ใครอยากทำโมเฉพาะตัวเองก็คือไปติดต่อเขาได้เลยนะ หรือใครอยากทำเฟอร์นิเจอร์ที่นี่เขามีขายตัววัสดุพวกนี้ด้วย แล้วคือดูผลงานทั้งหมดของเขาดิ มาจากหลายชุมชนทั่วประเทศไทยเลย เป็นอีกองค์กรที่เราประทับใจมาก นอกจากให้ความรู้สร้างรายได้ให้ชุมชน และยังเป็นการลดขยะด้วย อย่างอันนี้ product จากชุมชนแม่กลองครับ เป็นปลาทูในเข่งอย่างน่ารักอ่ะ ใครอยากเห็น product อื่นๆ หรืออยากร่วมอุดหนุนเนี่ย เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะ